ครับ สวัสดีครับ ผมสราวุธจินดาเลอร์นะครับ Young Smart ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเข้าร่วมโครงการ ศึกษาดูงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับเกียรติจากทางอบจนะครับ ให้มา แนะนำตัวกับ เรื่องราวในฟาร์มนะครับ ความเป็นมาของสวนจินดาออร์แกนิกฟาร์มนะครับ ก็เริ่มแรกเลยเป็นผมเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับทำธุรกิจกับเครื่องถ่ายเอกสารให้เช่าจำหน่ายนะครับ และก็ศูนย์ถ่ายเอกสาร ก็ด้วยความวุ่นวายของกทม เหนื่อยแล้วก็รู้สึก มันบั่นทอนจิตใจมันไม่มีความสุขนะครับ เลยคิดหาหนทางที่อยากจะเราจะจะหลุดพ้นตรงนั้นนะครับ ก็เข้ามาศึกษาในอินเทอร์เน็ต ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะกลับมาอยู่บ้าน โดยที่อาสามารถมีรายได้นะครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราต้องมาทำเกษตร คือเกษตรแนวของผมคือจะเป็นแนวเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เริ่มเข้ามาศึกษาแนวเกษตรอินทรีย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ วางแผนในการปลูกก็เดินทางจากกรุงเทพมาอุตรดิตถ์โดยขับรถมาปลูก ปรับปรุงดินภายในในสวนก่อนนะครับ ก็พอต้นไม้เริ่มโตเราก็ เริ่มที่จะกลับมาอยู่บ้านก็เซ้งกิจการทั้งหมดขายบ้านแล้วกลับมาอยู่ที่ที่อุตรดิตถ์นะครับ ก็ฟาร์มสวนจินดาเราก็จะพืชหลักๆที่มาปลูกตอนแรกก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำ นะครับ แล้วก็จะมีตัวฝรั่งอินทรีย์นะครับ พวกผักสวนครัวตามฤดูกาล นะครับ ก็ ทำมาได้สักระยะหนึ่งก็ได้รับเกียรติจาก ทาง Young Smart Farmer ให้เข้ามา เรียนรู้นะครับ ก็ได้ไปศึกษาดูงานหลายๆที่และนำมาประกอบ ใช้ในฟาร์ม ทั้งการปรับปรุงดิน การ ปลูกผักต่างๆ และการทำการตลาดการขายของ แล้วก็ได้รับโอกาสจากทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ได้ไปศึกษาดูงานที่ คูโบต้าฟาร์มที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ไปได้ได้รับความรู้ แล้วก็ได้ไปศึกษาดูหลายๆฟาร์ม มีทั้งฟาร์มมะเดื่อที่นำ เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้ในฟาร์ม ครับทางสวนจินดาเองก็ได้รับความรู้ตรงนี้ก็นำมาปรับใช้ในสวน ก็จะมีที่เรา ที่คูโบต้าฟาร์มผมเนื่องด้วยที่สวนผมอ่ะผมมาซื้อที่แปลงใหม่นะครับ ก็สวนเดิมจะเป็นเอกสารสิทธิ์ในการเช่าอยู่ มันซึ่งการลงทุนอาจจะดู อืมยังไงอ่ะมันมันไม่คุ้มค่ากับการลงทุนก็เลยมาซื้อที่ใหม่ ตอนนี้ก็ปรับปรุงโดยปรับปรุงสภาพดินดินจะเป็นดินภูเขา ผมก็ ใช้เทคโนโลยีของทางคูโบต้าที่ใช้ปอเทืองในการปรับปรุงสภาพดินนะครับ ส่วนตัว นี่ครับทางไปดูทางสวนมะเดื่อกับ Rescue Farm ก็จะมีโรงเรือนผักผมก็จะทำ เป็นโต๊ะปลูกผักนะครับให้ดูมีระดับขึ้นมาแล้วก็ความสะอาดในการดูแลผักก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนตัว เทคโนโลยีการ เรื่องน้ำผมพอดีได้รับ ทางตู้ควบคุมน้ำจาก เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับเป็นตัว Internet of Things ไอ โอ ที นะครับก็จะมาประยุกต์ใช้ในฟาร์มนะครับ แล้วก็ส่วนหลักๆฟาร์ม ใหม่คาดว่าปีหน้าครับผมจะระบบก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ก็อยากจะขอฝากทางช่องทางทางสวนจินดานะครับก็จะมีเพจ ในในใน Facebook นะครับฝากติดตามได้นะครับเป็นสวนจินดาออร์แกนิกฟาร์มนะครับก็เราตอนนี้เราช่องทางจำหน่ายของผมก็จะมีทาง ทางออนไลน์แล้วก็จะมีที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ แล้วก็มีที่ตลาดประชารัฐ หน้าศาลากลางนะครับแล้วก็จะมีอีกช่องทางก็จะเป็น ถนนคนเดินนะครับที่ทุกวันเสาร์ครับผมก็ทางสวนจินดาก็ ขอขอบคุณทางผู้จัดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่ จัดโครงการดีๆนะครับนะนำเกษตรกร Young Smart รุ่นใหม่ไปศึกษาดูงานต่างพื้นที่เพื่อให้ได้ความรู้กลับมาพัฒนาในส่วนของตัวเองครับขอบคุณครับ